ช่วง Happy กับออมสิน
สำหรับสาวกชาบูวันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มินจะพาคุณผู้ชมมาชิมชาบู ที่รับรองว่าน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปเด็ดไม่เหมือนใคร โอ้โห พูดแล้วก็หิวเลยละค่ะ ตามมินมาเลยค่ะที่เดอะร็อคชาบูค่ะ เข้ามาก็ได้กลิ่นหอมของชาบูเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชิมกันค่ะ มาพูดคุยกับคุณเยาเจ้าของร้านเดอะร็อคชาบูกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณเยา
สวัสดีค่ะ
คุณเยาคะที่ร้านเดอะร็อคชาบูค่ะ เปิดมานานหรือยังคะ
คือที่ร้านเปิดมาแล้ว 4 ปีนะคะ ที่ปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็ที่นี่เปิดมาแล้ว 3 เดือนนะคะ
นะคะ แล้วอยากทราบว่าที่นี่เนี่ยค่ะเขาเด็ดเรื่องน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าที่ร้านเราส่วนใหญ่แล้วลูกค้ามากินก็จะติดใจในเรื่องของน้ำซุป
ค่ะ
อาหารซึ่งมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำใสแล้วก็น้ำดำ อีกจุดหนึ่งที่เด็ดมากๆ ต้องบอกว่าของเราจะพิเศษกับใครก็คือน้ำจิ้มที่เราจะมีความเข้มข้น
ค่ะ
ลูกค้าก็จะติดใจในสูตรนี้ที่เราคงคุณภาพอยู่
สำหรับบุฟเฟ่ต์หนึ่งมื้อที่เดอะร็อคชาบูค่ะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
299 บาทค่ะ ไม่จำกัดเวลาทานได้ไม่อั้นค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าราคาไม่แพงแถมยังไม่จำกัดเวลาอีกด้วยนะคะ สาวกชาบูห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับการทำร้านอาหารนะคะ สิ่งสำคัญอยู่ที่การบริหารจัดการเงิน คุณยาวมีวิธีการจัดการเงินอย่างไรบ้างคะ
ก็มีธนาคารออมสินนะคะที่คอยให้คำปรึกษาในเรื่องของการบริหารการเงิน โดยเฉพาะเงินทุนก้อนแรกในการทำร้าน พี่ก็ได้สินเชื่อ SME ของธนาคารออมสินมาช่วย นอกจากจะทำความฝันในการทำร้านอาหารเป็นจริงแล้ว ยังช่วยให้บริหารร้านได้คล่องตัวอีกด้วยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบเนื้อหมูนุ่มๆ น้ำซุปอร่อยๆ ห้ามพลาดเดอะร็อคชาบูค่ะ แต่ถ้าใครต้องการเงินทุนในการสร้างธุรกิจ และต่อยอดกิจการ แนะนำสินเชื่อ SME จากธนาคารออมสินค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ GSB Call Center 1115 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย GSB Pay จากธนาคารออมสิน